เอา ป๊าดเจ็ดโมงสิบเก้าล็อกเฮียนแล้ว คุณยายโสวัสด แม่บาด เอา <laughs> เจ็ดโมงพี่น้อง ล็อกเฮียนแล้วเบิ่งแน่ อุ้ยเอาเงินให้หมู่บ้านนี่คือเป็นจั่งซี้ คือไปแต่เช้าที่เราสิไปไส โอ้ผู้นี้ผู้นี้ผู้นี้ ผู้นี้ ยายบาดตัวนั้น ยายบาดอีหลีไปกับผู้ชาย ไปซื้อเหล้าแน่นอนเอากระจกอันนั้นขึ้นแหน่ครับ ไปแล้วพี่น้องพูน เรียงเดิมเรียงเดิมได้กระเป๋าบักใหญ่ เอาคือเป็นจั่งซั้น กระเทยแม่นี่จะได้มาเก่งที่พี่น้อง มันจะเห็นเราบ่พูนน่ะเอาตันรถตัวนี้ พูนพูนแวบแวบ รถเด้อเมียเด้อแม่บาดเออรถนะคะ รถเนาะคะ ข่อยว่าเราสิไปซื้อเหล้าเฮียแม่ยายอ้อยแน่นอน
ให้เราไป
ฮะ
ให้เราไปเถอะ
อย่า
น้ำคุณเราก็ต้องไปให้เราเห็น
ยังบ่ เออเออเออแม่นบ่ต้อง โอ้โห พบชายแต่งกายคล้ายหญิง เดินไปกับ เอ่อ อ่าผู้บ่าวกิ๊กเด้เนาะคนนี้เนาะ เดินไปกับกิ๊ก
บ่ต้องกี้ไปไกล
บ่ไปไกลเนาะ
ให้เราเราเห็น
กำลังเดินแทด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  โสวัดเป็นคนคู่บ้านอุ้ยแต่เศร้าปานนี้คัก พออยู่ถิ่นฐานอำเภอพรเจริญโสวัดไม่อายไม่เขินอยู่พรเจริญมาห้าสิบกว่าปี ตอนนี้เออแต่ก่อนนั้นเป็นกะลีพอเลาะหาซีอยู่แถวพรเจริญ
คาราอาซีนวะดา
ตามวัดนมา หลวงพ่อบำเลอนั้นนะได้โปรดเมตตาสักคิ้วถาวร อ่อนซ้อนดีอ่อนซ้อนดีกระเทยเฒ่ายุคเก่าเบื้องหน้าเฮ็ดเข้าเบาผมขาวเขียววอง <laughs> หนวดเอ้าใช่ล่ะคือทายมาบัดนี้ไปเยี่ยมมีอ้อยอีหลีพอยีลือเลยสิเห็น พุ่นน่ะผู้บ่าวกับยานะคนไปเอิ้นกันมื้อวานนี่ด่าเขาอุ้ยยังสิกินแต่เหล้าแต่หยังพุ่นน่ะบ่ให้เขาบัดทีนี้เบิ่ง มามื้อนี้บัดย่างนำก้นกันไปซื้อเหล้า แล้วเห็นเฮาบ่เอา โอ้ยรถอิหยังคือหลายแท้บัดนี้ เอาสิน้องเบิ่ง แทดแทดแดดแทดแทดแดดแทดแดดแทดแดงแดง แว่แล้วร้านค้า ร้านค้าแล้วพี่น้อง เอาแล้วเออเอาเอาเอาก้มไปก้มไป สู่ชีวิตทางน้อยยังลาดเนาะ เอาสิเขาเลย เอา แล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยปิดกระจกก็แล้วจั่งบ่เห็น ปิดกระจกก็มันยังอยู่ทางใน <laughs> กะเทยแต่คือนั่งคุกเข่าซื้อเหล้าคักแท้บักเนี่ย คือเป็นจั่งซั้นพี่น้อง เอามีการสิไปนั่งพ่อใหญ่ลือไปนั่งอยู่พู้น เลาสิกินอยู่นี่เลยบ่
อืม นั่งชิลเนาะ
โอ้มาชิล
อืม
มาร้านอาหารแม่นบ่นี่
ร้านอาหาร
อ้าว อ่าคือสินับเงินเลยหั้นเนาะ คือนับโดนแท้ เอาเอาเอา ป๊าด เจ็ดโมงเช้าพี่น้อง แต่ว่าแดดแล้วล่ะช่วงนี้ ล็อกเรือนข้อยมาบ่เห็นข้อย คันบ่เห็นก็สิย่างมาหาพ่อใหญ่ลือ อันนี้จ่ายเงินแล้วแป๊บ จักบาทแล้วแม่หกสิบ อันนี้เป็นร้านค้าประจำคุณแม่โสวัสดิ์เด้ค่ะนี่ ทางไปฝายบ้านนี่ล่ะ คำขวัญบ้านเรา ฝายบ้านน้ำใส ทางไปต้นตาล แต่กี้มันเป็นคาราโอเกะต้นตาลอยู่นี่ ฝายบ้านน้ำใส ทางไปต้นตาล โสวัสดิ์ผู้บ้าน ถิ่นฐานโคกอุดมเด้แต่กี้บ้านหมู่ข้อย เลาเว้าอิหยังนำคน โอ้ เลาเป็นหนี้เพิ่นหรือเปล่า เออ รู้อยู่ โอ้ เลาเป็นหนี้พระเจ้า มามีฮอดการเซ็นพร้อมเดะ เออ เซ็น ซื้อแล้วก็นั่งคุกเข่าวันไหว้พระ
ไหว้พระยืน
<laughs> โอ้ ไหว้พระยืนเอา ซื้อเหล้าคุกเข่า
ซื้อเหล้าคุกเข่า
อันนี้ อันนี้ใช้หนี้ เลาสิกึบแม่นบ่นี่ เลาบ่ทัน
คือมันตัวได้ขวดมอง
<laughs> เออ เออ เรียบร้อย จ่ายหนี้เรียบร้อย โอเคว่าซั้นพ่อค้าว่า เลาสิเห็นข้อยบ่เอา พ่อค้าเลาเห็นข้อยแล้วเดะ คือมักดีแท้ โอ้ โอ้ เปิดบ่ถูก เลาบ่เห็นข้อยเดะ เอ้า คือบ่เอาเหล้า คือบ่เอาเหล้า เหล้าคือตั้งอยู่นั่น
เป็นยังไงพี่
เหล้าคือตั้ง ไป <laughs>
เอาไปกินพุ่นบ่
เราก็บ่
ว่ามันสิไปกิน
แม่บาท
เอาเป้ายาย
แย่คืออะไร
เพราะว่า เจ้า
ญาติถึงดาววันนี้เอ้า
จ้า
ไอ้ทาไอ้ทาก็ยินเด้อ
แม่บาทจะสิไปใส่
เอากลับมาว่าสิมาอันนี้ละเอาเงินมาให้เพิ่น
เอามาใส่เอาไปใส่บัดนี้
เอาค่ายา
แล้วสิไปขึ้นรถแล้วสิมาขึ้นรถเด้อเดี๋ยวพอเช็ดอันนี้ก่อน
ค่ายาเพิ่น
แม่สิไปใส่นี่เอาก็หูจังมาขึ้นรถปลาแปบ
ผู้บ่สั่น เอาก็คงจากเกินล่ะเพิ่นว่าเป็นบ่
พอแล้วน้ำหาเจ้าว่าสัน
ตี้ตี้
เออค่ะ
เอาขาเขาอีกแม่
มานั่งซื้อเหล้าคือบ่เอาเหล้าบัดนี้
เอาก็
เจ้าคือเป็นสันๆเจ้ามีความผิดบ่นี่
จะมีความผิดด้วยแม่
บ่ค่ะ
แม่จะมีความผิดเด้
<laughs> จะมีความผิดหยัง
บ่มีความผิดหยังล่ะ
กินเหล้าก็จะกึบบ่เจ้าคือสัน
เจ้าคือบ่เอิ้นพ่อใหญ่ลือเมื่อบาดเจ้าสิมานั่งกินอยู่นี่บ่กินอยู่นี่บ่นั่งกินอยู่ร้านนี่บ่เอา
เด้ อ่า
คือสิมานั่งดิ่งอยู่นี่คือบ่ไปกินอยู่เรือนเฮา
เออ
อืมไปห้องพญลือถือ
ลืมมาแม่
มาแม่เพิ่นสิได้ยิน
เบิ่งคอยสิบอกเราเด้
เดี๋ยวสิบอกพ่อใหญ่ลือย่างไปเรือนเมื่อเรือนพู้นล่ะ
เออไปเอิ้นแล้วไง เออ เออเนาะ
สิมากินอิหยังอยู่ร้านมันบ่แม่นยามนั่งชิลเดะนี่
มาพี่ลือ
เออ
มาแล้ว
มาแล้วไปบู๊ยมีความผิดเด้อยายวัดเจ้า
แม่จะลืมเสือไว้รถมุคอย
อิหยังแม่
เออบ่
เออ
เราบอกว่าเออเราจะไปพูด
เดี๋ยวบอกพ่อใหญ่ลือก่อนแล้วแล้วโอเคแล้วมันบ่
แล้วโอเคแล้วครับ
มาแล้ววะ
มาแล้วไปละนำ
ลือมาทำไม
แมนบอกแล้ว
ไปละนำเบิ่งเจ้าอยู่
แม่วัดชันแม่วัดบ่ไหวแล้วฉันว่า
อืม
เออไปซื้อเราเราแต่เราว่างมันมันย่างหนี
เออ
ก็เลยว่าเอ้าเจ้าไปใส่แต่เช้าแต่จะได้ไปใส่แต่เช้าแต่ดึกเถอะแม่บาด
จ้าเออ จ้าเออ
จะจะเออเอออยู่นี่
มาแตะยางมามาเอาซื้อผู้นี่ดิผู้
ได้
อยู่ได้
ซื้อผู้น้ำไผ่
ได้ข้ามนี่
ได้
นี่
เอ้าคือสิได้อั่นฮอดภูไวแท้
เอาเพิ่นเก็บไว้แล้ว
เจ้าย่างบ่ทันได้ฮอดนี่ข้อยมาท่าเจ้าอยู่ร้านค้าแต่ละโดน
ดีก็เลยว่าเอารถผู้ใดก็
เออ ดิจับได้ไล่บ่ทันแล้วบ่ยอมรับเด้อแม่ยายวัดนี่เด้อ
จะเอาก็ก็ บ่เห็นค่ะจ้า
ก็อย่ากลัวแม่ยายวัดคือเป็นจั่งซั้นเนาะ
จ้าก็เป็น
แม่เจ้าคือสั่นแรงแท้แม่
ฉันก็บ่ได้กินเหล้า
อืมเดี๋ยวไปเฮียน
โอ้ บ่ได้กึบแม่นบ่
เออก็จังว่าก็มา
แล้วไปเรือนอย่าเปิดเจ้าเฮ็ดหยัง
ว่าสิเอิ้นหรือ
เดี๋ยวสิเอิ้นเลาอยู่ได้อยู่ดอกเหล้าขวดนั้น
เออ
เลาสิบ่ถือหนี้เราติแม่วัด
จังว่าล่ะมันบ่ถือหนีดอกมันก็ข้อยมันเป็นหยัง
บอกเล่าเดี๋ยวนี้
เออแม่วัดเลาสั่นคักแล้วคือแบบมันต้องได้กินกึบเข้าก่อนเนาะแม่
เออนั่นล่ะ มันเส้นเขาเขาเส้นเลือดแล้วจ้ะ
เจ้าจะเลียนแล้วแม่นบ่
จ้า
ใจแม่เอิ้น
อีบูดก็เป็นคือกันเด้
เอิ้นแม่
แล้วย่างแล้ว
ยายบูด
แล้วไปแล้วอย่าเปิดแม่เอิ้นเลย
แล้วไปแล้ว
ไปแล้ววะ
เอิ้นเลย
ไปแล้ว
บืดแล้ววะ
เออเอา
เปิดแล้ว
ลือ ลือ
แล้วยางแล้วไปแล้ว
โอติ
ไปแล้วแม่
อืม
อันนี้อันนี้เพิ่นอย่าลืออยู่ทางนั้น
อืม
เอาไปบ้านเด้อลือบอกเล่าเด้อ
เออจะว่าเอาเอาลงอีกเด้เอาลงอันนี้สิเอิ้น
บอก
ใส่ล่ะ
นี่ดิห้องมัน
นี่ดิแม่เอิ้นแม่เอิ้นแม่
ลือเอาไปเฮียนเด้อ
จ้าจ้าจ้า
จ้า
ไปเฮียนผู้เด้อพอลือเด้อ
จ้าจ้าจ้า
จ้าเออ
นั่นดิเอ้ย
<laughs>
บายบาย
มันว่าจะไปกินอาหารย้านคนมาเฮียน
โอเค โอเคโอ้ยานคนมากินน้ำมาได้จะกินสองคนนางดิ่ง
เออ เออจ้า
โอ้ยคือแผนสูงแต่คุณแม่
<laughs> มันว่าอยากกินอาหาร
โอ้กินรูดหลายๆคนมันบ่เบิดมันบ่เปลียงดอกเรา
จ้า น้องคะ
หกสิบบาทที่ได้เบิดมือ
แม่นอยู่